ด่าก็ ครับครับครับ ไปผมจะใจดีไปหน่อยก่อน
เริ่มไลฟ์แล้วครับ <laughs> แต่คนยังไม่มาครับ
ไรยัง อ่ะ แล้วท่านรองไปไหนเนี่ย ซุ่มอยู่ในรถเหรอ
อืม มาแล้วครับคนมาแล้วครับ
เอาสวัสดีครับพวกเรา นี่ที่สวนลุมพินีนะเดี๋ยวเราก็มาตามงานหน่อยเพราะว่า สวนลุมเขามีแผนจะปรับปรุงนะจริงๆแล้วแต่เดิมเขามีแผน ใหญ่เลยหลายพันล้านเนี่ยกี่ล้านนะ
1,800 ล้าน
1,800 ล้านแต่ว่าเราก็ตัดลงเพราะว่ามันคือมีการทำสิ่งปลูกสร้างเยอะแต่คิดว่าสวนเราอยากให้เป็นต้นไม้เป็น อะไรเยอะมากกว่าไงถ้าทำปลูกก็ต้องมีตัดต้นไม้มีอะไรเงี้ยก็เลยลดสเกลมาเหลือแค่70 ล้าน <laughs> คือเน้นทางวิ่งเน้นทางวิ่งเน้นห้องน้ำเน้นอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราท่านพิศนุหน่อยเจ้าของโครงการ
ระหว่างนี้แนะนำตัวกันก่อนไหม มีใครไหม
ท่านผอฟ้าอันนี้คือเจ้าแม่สวนเรา ท่านประภาสผอ.สำนักสิ่งแวดล้อม ก็ดูแลขยะกับสวนสาธารณะเป็นหลักใช่ป่ะ ครับนี่นะหัวหน้าสวนลุมหัวหน้าอธิบายปัญหาหน่อยวันนี้พวกเราที่มาวิ่งสวนลุมก็จะมีปัญหาหน่อยคือปกติคนมาวิ่งสวนลุมนะก็จะสามารถฝากของในล็อกเกอร์ได้ ถูกป่ะฝากของแล้วก็มีล็อกเกอร์แล้วก็ไปวิ่งแล้วก็อาบน้ำอาบท่าเปลี่ยนเสื้อผ้าได้แต่ก็แต่เมื่อวานมีการยกเลิกเรื่องล็อกเกอร์ ใช่ไหมเพราะว่าเข้าใจว่ามีคนคือจริงๆแล้วมันเป็นแม่บ้านอ่ะที่เขาช่วยฝาก ไม่ใช่จริงๆแล้วไม่ใช่หน้าที่เขา แต่เขาก็ช่วยแต่พอมีคนเหมือนกับไปพูดว่าของหายอะไรเงี้ยก็เกิดเป็นเรื่องขึ้นเมื่อวานก็เลยมีคำสั่งว่าให้หยุดรับฝากของก่อน แต่คนก็ลำบากเยอะเมื่อวานก็มีคนกลับไปเป็นร้อยคนเลยคือพอไม่มีของฝากมันวิ่งไม่ได้ไงมันต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรเงี้ยวันนี้เลยให้เอาให้รับฝากไปก่อนแต่ว่าให้ติดป้ายว่าไม่รับผิดชอบความสูญหายที่จะเกิดขึ้น นะพวกเราถ้าเกิดจะมาวิ่งที่สวนลุมฝากของตอนนี้ก็ยังฝากได้นะ แต่ว่าก็ต้องอย่าเอาของมีค่าวางไว้นะพวก ของแพงๆนาฬิกาโรเล็กอะไรไม่ต้องฝากนะเครื่องเพชรอะไรเงี้ยไม่ต้องมาฝากก็เอาแค่เสื้อยืดเสื้อทำงาน นะแล้วก็ถ้ากระเป๋าล็อกได้ก็ล็อกอะไรเงี้ยนะผมว่าก็ดีแล้วก็ฝากเพราะจริงแล้วไม่ยากแต่ว่าในระยะกลางเนี่ยเราคงมีล็อกเกอร์ที่อาจจะมีหยอดเหรียญหรือว่าใช้ล็อกเกอร์ที่มีกุญแจคล้องอะไรเงี้ยให้เป็นเรื่องเป็นราวหน่อยก็จะอยู่ในแผนที่ทำห้องน้ำใหม่อีก9 ห้องนะ นั้นอันนี้ก็ฝากพวกเราไว้ก็ขอโทษความไม่สะดวกเมื่อวานด้วยนะครับเมื่อเช้าก็มีคนโทรมารายงานแต่เช้าเลย แอดมินหวังก็แหละแอดมินหวังก็โทรมารายงานเฮ้ยล็อกเกอร์ไม่ได้คนกลับบ้านเพราะว่าวิ่งไม่ได้อะไรเงี้ยวันนี้ก็เลยรีบมาดูให้ ตอนนี้ก็ นะท่านบอกให้หัวหน้าได้ให้ใช้ได้ก่อน
ครับผม
ก็บอกเขาแต่ว่าอย่าให้ไม่รับผิดชอบความเสียหายถ้าของหายก็อย่ามาต่อว่าพนักงานเพราะว่าเขาก็ทำไม่ได้ทำเป็นหน้าที่นะหน้าที่เขาคือดูแลห้องน้ำเป็นหลัก แต่ก็เข้าใจครับเพราะว่าถ้าเราไม่มีจุดเปลี่ยนเอ้ยแล้วก็ศูนย์เยาวชนไม่มีเหรอ
มีครับ
ศูนย์เยาวชนมีล็อกเกอร์ไหม
มีครับ
ถ้าเราอยากจะได้ที่เป็นเรื่องเวลาที่ศูนย์เยาวชนตรงประตู3ทางเข้าพระราม 4ก็มีศูนย์เยาวชนอยู่สมาชิกปีเท่าไหร่50 บาท
60 บาท
60 บาทก็มีล็อกเกอร์ให้ไหมมีล็อกเกอร์แล้วถ้าเกิดคนเนี่ยต้องการแบบอาบน้ำเป็นเรื่องเวลามีล็อกเกอร์ก็ไปเป็นสมาชิกศูนย์เยาวชน60
มีครับ
บาทต่อปีนะไม่ได้ต่อเดือนนะ60 บาทต่อปี ก็วันละไม่ถึง50 ตังค์มั้ง วันละสลึงอะไรเงี้ยนะก็ไม่ได้แพงมากก็ เผื่อจะต้องแบบมีของที่มีค่าอะไรเงี้ยก็ไปไว้ในล็อกเกอร์แต่ว่าเดี๋ยวอนาคตเรามีล็อกเกอร์ให้ เอ้ถ้าเราไม่ซื้อกันนึกว่าเราไม่มาหรือไงเนี่ย
ออกมาแล้วเมื่อกี้
เอารถจอดอยู่นี่ไหน
รอนไปไหนแล้ววะ
จะนับเคส
รอนบอกว่าออกมาแล้วนะปอรอรับอยู่นั่นนะครับ
ฮะ แล้วไอ้เรื่องลุมพินีสถานว่าไง
เดี๋ยวเขาเช็คงบอยู่แต่คิดว่าน่าจะเดี๋ยวเช็ค
อ๋อ แล้วหลักๆโครงการของเราก็จะมีลุมพินีสถานใช่ไหมที่เป็นเหมือนกับเวทีราชเดิมมีไอ้ตัวโค้งๆเนี่ยอันนี้ทางบีกริมก็ช่วยใช่ไหม
ใช่ค่ะก็
เริ่มทำยัง
ไปได้เยอะแล้วค่ะ
อ่ะไหนไปดูดิ
ไปดูกันไหมครับ
เวทีบันเทิง อันเนี้ยดีมากเลยนะอนาคตก็จะมาเล่น คอนเสิร์ต ได้ อันนี้ก็เป็นลานยืดเหยียดที่ทางสมาชิกเราเขาบริจาคให้ไว้ นี่แล้วสวนลุมเราก็ไม่อยากทำอะไรที่เป็นโครงสร้างมากมายเนาะเพราะว่าให้เป็นสวนไว้ดีกว่า สวัสดีครับพี่ โอ้ไม่ค่อยได้มาตอนเย็นนะสวนลุมเรามาตอนเช้า อ้าวนี่อยู่สวนด้วยเนี่ย รับงานแล้วเหรอ อย่างนี้ทำไหมเนี่ย พระ
ทำค่ะทำค่ะ
ทำอะไรครับพี่ฟ้า
ทำเป็นแอสฟัลต์ค่ะ
อ๋อทางวิ่งใหม่นะครับ
ทางวิ่งใหม่ค่ะเป็นทางเดินเข้าไปจะได้เรียบๆไม่สะดุด
โอเค
อย่างไอ้รถที่วิ่งไปไหนเนี่ย
นี่ก่อสร้างของบิ๊กยิมนี่แหละ ให้เขาเข้าออกเวลาเนี้ยครับท่าน
อ๋อก่อสร้างบีกิมเนี่ยเหรอ อันนี้ก็คือเอกชนช่วยสนับสนุนนะแล้วอันนี้ทางบีกิมช่วยใช่ไหม
บิ๊กยิมครับใช่ครับ
ใช้งบประมาณเยอะไหม รู้ไหม
ขาวๆนั่นนะครับ
แต่ก่อนเป็นตัวหอยอ่ะ มันใช้ทำอะไรนะเล่นคอนเสิร์ตนะ
แต่เดิมเป็นประกวดนางสาวไทย
อ๋อที่เนี้ยนะ
ครับ
เอ้ยมันเป็นนั่นป่ะเป็นโบราณสถานป่ะ
ไม่ถึงอายุไม่ถึง
อ๋อ แล้วเราก็พยายามรักษาสภาพเดิมไว้ให้เอา
ตรงนี้ทำหมดเลยใช่ไหมครับทางเดินตรงนี้
เดินทำหมดเดี๋ยวต้องถามอีกทีว่าจะเอารูปแบบไหนเดี๋ยวให้ท่านลองวิศวะมาก่อน แล้วก็มีศาลาแปดเหลี่ยมใช่ไหม
ครับแต่
ซ่อมยัง
กำลังทุบฐานรากครับ
อ๋อ
แต่ว่า
สวัสดีครับ ศาลาแปดเหลี่ยมก็มีทางเข้าใจว่าบุญรอดใช่ไหม
บุญรอด
บุญรอดเพราะว่าจริงแล้วเป็นศาลาที่ทำมาตั้งแต่สมัยนานแล้วนะ
ทำให้
ก็อันนั้นก็เอกชนช่วยทำอยู่ครับทีนั้นเราได้ความร่วมมือจากภาคเอกชนก็ดีนะ เพราะทุกคนก็รู้สึกมีส่วนร่วมไงก็ทำให้เกิดกิจกรรมต่างๆได้ก็ขอบคุณทางเอกชนที่ ช่วยนะครับ
แต่ก็น่าทำนะครับ
อะไรนะ
กลางคืนนี่น่าจะเดินสะดุดกันเยอะ
คือกลางคืนนะมันก็ไปเดินตรงที่มีไฟ จะมาเดินทำไมตรงที่ไม่มีไฟเรา
อืม
ตอนนี้เราติดไฟไปทั้งสวนใหม่แล้วใช่ไหม
ตอนนี้ยังครับ
อ๋ออยู่ในงบปรับปรุงนะ
อยู่ งบเนี้ยแหละฮะอยู่งบเนี้ยครับ
อันนี้ทำอะไรบ้างเนี่ย
ก็ เสริมคาน
อ๋อ
ล่างมันผุ
แล้วเสร็จเมื่อไหร่
ยังไม่ทราบเวลา
อันนี้ชื่ออะไรนะครับขออีกที
เวทีบันเทิงครับ
เวทีบันเทิง
เวทีบันเทิง บางทีก็เรียกอาคารบันเทิง
สวยนะคือทำเสร็จก็จะมีที่ลานในนั่งฟังดนตรีได้ใช่ไหม เดี๋ยวไว้จัดงานดนตรีในสวนได้เลย แล้วเสียงมันจะเหมือนกับเอ็กโคไง
ครับ
เพราะมันเป็นเหมือนกับลูกหอยมันไม่ต้องใช้ลำโพงมันก็ สะท้อนเสียงสมัยก่อนคงไม่มีพวกลำโพงอ่ะ ก็เลยออกแบบให้มันสะท้อนเสียง
ครับ
ครับ
พอฟ้าอันนี้เสร็จเมื่อไหร่อะ
อันนี้เหรอคะลานเหรอคะ
ไอเนี่ย
อ๋อเวทีบันเทิง ไม่แน่ใจน่าจะอีกสัก2 เดือนมั้ง ดูแล้ว ก็ไปได้เยอะแล้วค่ะ ไม่ต้องเสร็จก่อนกาชาด
เราใช้รอบๆเนี่ยครับ
แล้วลานที่ปรับปรุงไหม
ปรับปรุงค่ะ
ทำไงอ่ะ
สนยจะปรับปรุงรื้อขึ้นมาแล้วก็ทำพื้นฐานใหม่แล้วก็ปูกลับไปเหมือนเดิมค่ะ
ลานไหนพี่ฟ้าชี้
ลานเป็นลานสำหรับนั่งฟังเวลา
อ๋อลานตรงนี้เหรอครับ
มีการแสดงใช่ค่ะ
อ๋อนี่ไงนี่กำลังทำอยู่นะ
อ๋อ
อ้อมไปข้างหลังจะเห็นเขาก็ไล่จากข้างหลังมาค่ะไล่
อ๋อ
ทำความ
นี่คานเก่าแก่นะเนี่ย
เก่ามาก
ดีเคยไปยืนแล้วร้องเพลงแล้วเสียงมันจะก้องออกมา มันเหมือนกับเป็นลำโพงธรรมชาติอ่ะ อันนี้ปรับปรุงร้านนี้ใหม่
ปรับปรุงค่ะก็จะ
เฮ้ยจะทำเมื่อไหร่อ่ะพี่ท่านผอ.ตรงนี้ทำเมื่อไหร่ตอนนี้เราทำเหรอ
นั่ง ใช่ค่ะก็
รวมอยู่ในงานทางเท้าถนน
รวมอยู่
อ๋อก็ทำตรงนี้ต้องหลังก็ดิ
ทั้งหมดเลย
หลังงานกาชาดค่ะ
หัวหน้าแล้วเรือเป็ดเป็นไงคนยังแน่นอยู่ไหม
คนเยอะครับเปลี่ยนรุ่นใหม่แล้วครับท่าน
เปลี่ยนอะไรนะ
เปลี่ยนแล้วรุ่น
เปลี่ยนทุ่นเหรอ
เขาเรียก การ
อ๋อนี่ทำนี่ละทาสีใหม่ข้างหลัง
แต่ว่ามันตรงสีเหลือง
มีห้องน้ำ
มันจะปูยาก
ใช่ใช่
ก็ต้องดีไซน์แบบ
ดีละสวยแล้วทำห้องน้ำใหม่ได้ไหมเนี่ย
นี่ค่ะ ห้องน้ำด้วยค่ะ
โอเค อ่ะเดี๋ยวจะรีบเปิดรับงานกาชาด แล้วก็ไอ้ศาลาแปดเหลี่ยมเมื่อไหร่เสร็จอะ
ศาลาแปดเหลี่ยม
ตอนนี้สิ่งกำลังทำอยู่ครับ
ตอนนี้
เออใช่
ศาลาแปดเหลี่ยมครับ
ใช่อีกเมื่อไหร่เสร็จอะ
ไม่เกิน2 เดือนนะครับ
เดี๋ยวจะมีงานกาชาดปลายปีเนาะ เอ๊ะพฤศจิกาหรือธันวานะ
8 ธันวาครับถึง18 8 ถึง 18 ธันวาครับ
มาแล้วถ้าลองไปดู
อ๋อ
เอ๊ะงานตรงเนี้ยทำให้มันทันกับตรงนี้ได้ไหม ลองแยกมาทำ
ได้เราทำ
แยกเพราะมันได้ราคาไม่แพง
เอามาทำก่อน แต่ตัวนี้เดี๋ยวผม
ดูไฟดูอะไรทำให้มันพร้อมกับตัวนี้นะ
ครับ
ครับ จะได้ สอดคล้องกันไม่ได้เปิดมีงานเปิดตัวนี้
ครับ
วันเสาร์ที่เราจะมีงานวิ่งเนี่ยนะวิ่งเหมือนเดิม
วิ่งที่ไหนครับอาจารย์
เดี๋ยวค่อยบอกแต่เราได้ศิลปินแล้ว
คราวที่แล้วพี่ฮาร์ดใช่ไหมครับ
พี่ฮาร์ดวันแรกพี่หลังวันที่สองพี่ฮาร์ดวันนี้ก็ระดับชาติเหมือนกันนะ
พี่หลัง
ทุกคนบอกไปแล้วทุกคนต้อง อ๋อต้องโอ้โห แต่ยังไม่บอกเพราะเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์ ก็เตรียมตัวใครอยากมาวิ่งกันไปเราจะวิ่งไปแล้วก็เดี๋ยวไปร้องเพลงฟังเพลงกัน ก็คือเราจะไปหาพื้นที่แหละในสวนสาธารณะที่เตรียมมาให้สำหรับพวกศิลปินแล้วก็จะเอาศิลปินที่แบบระดับชาติมารวมกับน้องๆศิลปินที่เป็นอาสานะ
สตาร์ท
ก็ไปเล่นในพื้นที่ที่เรากำหนดไว้ในสวนที่ให้เป็นแสดงศิลปะได้
มาแล
ไปไหนมาท่านรอง้
ว สวัสดีครับ
เรียบร้อยไหม
สวัสดีครับ
อ้าวไหนทำอะไรบ้าง
นี่ก็ทำปูทางเท้าครับทางเท้ากับถนนปรับให้มันเรียบ
ทำทางเท้าถนนแล้วก็ทำไฟ
ไฟสองสว่าง
นะ ถนนก็ปูแอสฟัลต์ใหม่หมดนี่ตอนแรกก็คุยกันเคยคิดว่าทำเป็นลู่วิ่งเลยดีไหมลู่วิ่งมาตรฐานแบบสนามศุภอะไรเงี้ย ปรากฏว่ามันก็จะ ระยะทางมันไกลมาก2 กิโลครึ่งแล้วก็ มันจะมีรถน้ำรถ service ที่ต้องเข้ามาใช้ ถ้าเกิดเราทำเป็นลู่วิ่งเลยเนี่ยมันทำให้การเข้ามา service ของพวกสวนยาก นะแล้วก็เอาเป็นยางมะตอยที่ปูให้คุณภาพดีให้เรียบ ดีกว่า แล้วก็ดูแลรักษาไม่ยากแล้วก็วิ่งได้เพราะมันก็ไม่ได้แข็งเหมือนพื้นคอนกรีตนะครับ มันก็เดี๋ยวเร่งทำ แล้วก็มี ทางเดินเท้า แต่ทางเดินเท้าเนี่ยก็ยังมี ความสงสัยอยู่เพราะว่าที่ออกแบบมาเป็นกระเบื้อง นะเดี๋ยวลองไปดู นี่เราก็ให้เราเอายางมะตอยดีไหมเพราะว่าอยู่ในสวนเนี่ย ผมเองอยู่สวนลุมมาเป็น10 ปีนะ เดินบนทางเท้านับครั้งได้ เพราะส่วนใหญ่แล้วเดินบนถนนนั้นถ้าเกิดเราต้องไปปูกระเบื้องเสียงบกระเบื้องเยอะๆก็อาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ จริงแล้วบนทางเท้าทำเป็นปูแอสฟัลต์ได้ไหมเดี๋ยวให้ลองทำ test section ใช่ไหมก็
จริงๆอีเวนต์ข้างในตรงนี้ฮะอย่างแนวตรงนี้ก็น่าจะพอรับได้ ก็เดี๋ยวดูกัน
ตรงนี้ไม่ต้องพอแล้วได้มั้งนี่เทแบบนั้นก็ได้ เพราะพอรับมันมีโอ้โหมันใช้ปริมาณเยอะ
คือต้องดูว่ามันมีที่แหล่งระบายน้ำหรอก
อ๋อ
คือถ้าพื้นที่แคบพื้นที่น้อยๆเนี่ยแล้วก็ให้เดรนไหลไปเนี่ยถ้ามีที่รับน้ำเนี่ยก็ไม่ต้องใช้พอรัสนะเพราะปกติคือให้น้ำไหลไปได้ แต่ถ้าพื้นที่ไหนพื้นที่เป็นลานกว้าง ไม่มีช่องระบายน้ำเนี่ยต้องให้พอรัสช่วยลงไป ให้ลงไประบายน้ำใต้ดินก่อน
โอเค
ไปดูทางเท้ากันใช่ไหมครับทางเท้าก็ถนน
ไปดูข้างหน้าเนี่ย วันนี้มีฝนไหมนุ
ดูในเรดาร์ไม่มีฮะแต่ดูด้วยสายตามีเมฆดำๆอยู่ระดับหนึ่งเอาแต่เมฆมีก้อนนิดนึงตรงยานนาวานิดนึงฮะ
ไม่เยอะ
ชายขอบนิดเดียว
อย่างเงี้ยปูใหม่ไหม
อย่างนี้อาจจะมีผสมผสานถ้าเป็นลานเนี่ยอาจจะต้องใช้ตัวนี้ปูใหม่ไม่ปูยางครับเพราะมันเป็นลาน
อ๋อ ถ้าลายก็ปูแบบนั้นไป
แต่ก็ไม่แน่นะเพราะขอบต้นไม้เนี่ยถ้ามันมีต้นไม้ที่ต้องใช้อาจจะต้องใช้ยางดีกว่า มันก็ดำขึ้น ของต้นไม้เนี่ยเนี่ยตรงนี้จะคอรัสเลย
อ๋อ มีโคนต้นนะฮะ
มันก็ดำขึ้น
สวัสดีครับเนี่ย ฮะ ยังอันนี้ก็เห็นว่ามีสองส่วนถูกไหมส่วนหนึ่งที่เป็นถนน อันนี้ก็ปูทาไฟฟ้าใหม่ข้างบนเนี่ยแต่เดิมเราคิดจะเป็นปูกระเบื้องใช่ไหมป้า
ใช่ครับ
พอป้า อธิบายหน่อย
อันนี้เราก็จะปูเป็นแอสฟัลต์
แต่ก่อนเนี่ยเราออกแบบเป็นกระเบื้องไว้ทีนี้เรามองว่ากระเบื้องมันอาจจะแพงโดยใช่เหตุอ่ะแต่เพราะมันปริมาณเยอะแล้วคนจะเดินวันนี้ไม่ได้เยอะแล้วพอกระเบื้องเนี่ยมันก็มีการกระเดิดอะไรได้ถ้าเราใช้ปูเป็นแอสฟัลต์เหมือนที่เราทำที่สุทธิสารได้ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ได้ครับ
ก็เดี๋ยวให้ลองทำ test section ก่อน
ได้ครับ
ก่อนที่จะออกเป็นแบบรายละเอียดก็ test section ส่วนหนึ่งเป็นแอสฟัลต์แล้วเป็นกระเบื้อง
เบอร์ได้
เพื่อให้ประชาชนที่แต่ว่ามันก็ต้องเทียบราคานะว่าแอสฟัลต์ไม่ถูกกว่าถูกไหม
ปูบา
แต่ว่ามันจะทนทานต่อการยืดหยุ่นได้ดีกว่า ฉะนั้นตอนนี้เรา มีใช้เงินไปในการปูกระเบื้องในแผนได้เยอะเพราะมันยาวรอบเลย แต่คนส่วนใหญ่ก็ไม่เดินบนนี้หรอกคนใหญ่เดินบนข้างล่าง แล้วเนี่ยปูกระเบื้องไปก็อาจจะไม่ได้ใช้ประโยชน์ ถ้าเราเทแอสฟัลต์เหมือนกันเป็นสองส่วนสองระดับเหมือนที่ญี่ปุ่นน่ะนะข้างบนข้างล่างก็ทำฝาท่อใหม่แล้วทำอะไรอีกนะทำไฟใหม่
ไฟใหม่ครับ
ทำไฟใหม่ทั้งหมด
ท่านผู้ว่า
สวัสดีครับพี่
ดีครับร้องเรียนครับ
เรื่อง
เรื่องหนึ่งห้องน้ำไม่ฝากกระเป๋า
ทำแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วเปิด
บอกให้หมดเลยฮะห้องนี้ไม่รับ
มาแล้ว บอกแล้วโอ้
อันที่สองลำโพงไม่ดังไม่ทั่ว
ครับ ลำโพง
ห้องน้ำสี่ไม่มีเสียงเคารพธงชาติ
อ๋อ
ครับผม
ได้ครับ
ช่วยสำรวจหน่อย
ช่วยกันร้องนะถ้ายังไม่ดังนะ
ได้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าไม่ดังผมจะโทรเข้าไปเลยวันนี้เดี๋ยวยังไม่ได้โทร
ร้องเอา ได้ครับ ร้องดังๆเลย
เรียบร้อยแล้ว
ได้ไม่เป็นไรสบายครับขอบคุณครับ
ช่วยบอกทุกห้องน้ำด้วยครับ
เขาให้ฝากแล้วเอาไปบอกหน่อยนะ
ห้องนั้นเขาไม่ยอมรับครับห้องสี่
ปัญหานี่แหละคือห้องน้ำจริงแล้วเขาเป็นเราเป็นแม่บ้านทีนี้ ที่ผ่านมาก็มีฝากกระเป๋า แล้วก็มีคนทำของมีของหายเขาก็แค่โวยวายหน่อย เมื่อวานก็เลยหยุดฝากไปสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับขอถ่าย
เชิญครับถ่ายได้ไหม
ไม่อะไร
ถ่ายให้ไหมครับ
อะไรฮะ
มาดีกว่าครับถ่ายให้ดีกว่าครับ
มาบ่อยไหมเนี่ย
มาทุกวันฮะ
โอ้ดีครับแข็งแรงนะบ้านอยู่ไหนเนี่ย
ก็อยู่สาทรนี่เองฮะ
อ๋อดีฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับเฮียแข็งแรงนะ เดี๋ยวทำแล้วนี่ได้หมดแล้วนี่ ครับครับ ฝาท่อ
ฝาท่อ
คือเราสวัสดีครับ
ช่องรับน้ำ
แล้วก็ไฟห้องน้ำ
ทางเท้าผิว
โอเคประมาณนี้นะ
ไฟเป็นไฟอะไรครับจาน LED มั้ง
LED ครับของใหม่ LED หมดแล้ว
นี่คุยกับคนนี้ดีกว่า
งั้นนี่แต่ว่าเราคงทำประมาณปลายปีนะต้นปีหน้าเพราะว่าต้องรอให้งานกาชาด
งานก็จะ
เสร็จก่อน
ได้ครับ
แต่ว่าตอนนี้หาผู้รับจ้างมาก่อน
ครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ทำคือทำลุมพินีสถานได้งบประมาณมาแล้วนะคือตรงเวทีลีลาศเวทีลีลาศ ที่เป็นตึกที่มีรูปปั้นครูเอื้ออยู่อันนี้ได้งบมาละเดี๋ยวประมูลแล้วรีบแต่อย่างที่บอกต้องรอไปปลายปีนะแต่ว่าเดี๋ยวกระบวนการจัดซื้อจัดจ้าง แล้วหลักก็ทำทางเท้าใหม่หมดทำปูยางทำฝาท่อทำไฟทางห้องน้ำทำไออาคารบันเทิงทำศาลาแปดเหลี่ยมทำลุมพินีสถาน แต่เราไม่ได้สร้างตึกใหม่อะไรเพราะว่าเราอยากจะเก็บเป็นสวนไว้อะสวัสดีครับทำอะไรเนี่ย อ๋องานกาชาดมาแล้ว
อ๋อ
มีเต้นแล้ว ทีนี้เราก็พยายามให้เหลืองานเดียวนะที่จัดในสวนลุมคืองานกาชาดนะครับ งาน ท่องเที่ยวทั่วไทยก็ขอความกรุณาการท่องเที่ยวไปจัดด้านนอก งานกาชาดก็จะสอดคล้องกับไอ้ Winter Fest พอดี
พฤศจิกา
เฮ้ยธันวาไม่เหรอ
ธันวา
แต่
Winter Fest ธันวาพฤศจิกาธันวาแหละ
เริ่ม
เอ้ยตึงเนี่ยทำอะไรนะเนี่ย
เป็นที่สอนหนังสือเด็กด้อยโอกาส
ยังสอนอยู่ไหม
สอนอยู่ครับ
สวัสดีครับ สบายดีไหมครับ
จำได้ไหม
มาบ่อยไหมครับ
อยู่บ้านอยู่ใกล้ๆปโลขับ
อ๋อทางนู้นนะ
สีเขียวอ่ะ
ใช่ครับใช่โอ้ดีเลยนะเนี่ย
คุยกับคนนี้ดีกว่า
แฟนพันธุ์แท้
จานไปไหนมาครับวันนี้
อ๋อดีเลยครับ
อันนี้ฮะ
ไปไหนมาครับ
ก็ ประชุมครับ เนี่ยประชุมครับ
ประชุมอย่างเดียว
อยู่ที่ไหนอ่ะเอาแม็กจดรายละเอียดหน่อยแม็ก
อะไร
เดี๋ยวให้บอกรายละเอียดไป อ๋อไม่อะไรครับเอารายละเอียดไป ไม่อะไรครับทำอะไรอะทำอะไรทำอาชีพอะไรทำเป็นอะไรทำลูกจ้าง ทำอะไรทำอะไรอ่ะ
เขาอยู่
อ๋อเอาจดรายละเอียดหน่อยหัวเบอร์พี่เขาหน่อยเดี๋ยวดูให้นะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับผม
วันนี้ลุ้นฝนครับลุ้นฝนวันเลยแต่เรดาร์ไม่มีเมฆนะแต่ด้วยตาเปล่า ยังมีครึ้มๆอยู่เรดาร์เราจับจะ
ตกลงมีคนมาใช้ไหม
นี่ครับ
อาคารเนี่ยครับ
เป็นที่สอนหนังสือเด็กด้อยโอกาสครับท่าน
ต้องใช้ประโยชน์นะ
ครับ
อันนี้ก็ดีผู้สูงอายุนี่
ครับ
นี่อาคารอะไรครับ
อาคารผู้สูงอายุ
เป็นขับ
เฮ้ยท่านต้องดูเรื่องไอ้เดรนให้ดีนะอย่าให้มีน้ำ
อ๋อครับต้องใส่ให้ฟู
อ่ะแล้วเมื่อวานวันก่อนที่เราไปวิ่งนะที่เราไปวิ่งที่รามาแล้วก็ไปเจอน้ำขังตามทาง ตกลงได้แก้ไปกี่จุดแล้วท่านผอ
ประมาณ8 จุดแล้วครับ
แต่จุดใหญ่ซ่อมแล้วนะ
ครับ
ก็จะมีแถวถนนพหลโยธินแล้วก็เลี้ยวซ้ายกำแพงเพชรไปหน้าอตก
อตก หน้าอตก
อันนั้นเป็นบึงเลยอ่ะไม่ใช่บ่อเป็นบึงเลย
ครับบูเยอะเลยครับตรงนั้นตรงอตก
แล้วลองดูยังเมื่อคืนน้ำท่วมเป็นไงบ้างเมื่อคืนฝนตกว่าเป็นไง ต้องไปไล่ดูนะ
ก็ ครับเดี๋ยวจะไล่ดูครับ
คือถามว่าน้ำท่วมขังบนถนนเนี่ยจะรู้ได้ไง ไม่มีง่ายสุดเลยนะเอาให้ทายรู้ได้ไงน้ำท่วมขังบนถนนจะรู้ได้ไงว่าจุดไหนท่วมที่แบบน้ำไม่ลงท่อ นะแอดมิน
ดูสีป่ะครับ
ไม่ใช่คือถามคนกวาดถนน
อ๋อ
คือถนนทุกจุดทุกแห่งในกรุงเทพมีคนกวาดทุก1 กิโลเมตรถ้าน้ำขังเนี่ยคนกวาดก็จะรู้เลยเพราะว่าเขาต้องคนกวาดน้ำลงท่อนั้นท่านผอ.ก็ให้
ข้อมูล
พี่กวาดเราเนี่ยส่งข้อมูลเข้ามาเลย
ได้ครับประสานกับเขตทั้งเขต
ตอนนี้ส่งข้อมูลเข้ามาเขตละแห่งสองแห่งไปไม่ได้ไงไปไม่ได้หรอกมันต้องเยอะกว่านั้น
ครับครับ ครับ
เนี่ยยกตัวอย่างเช่นหน้าสวนเบญจสิริน้ำขังชัวร์ผมก็ถามเมื่อคืนเมื่อเช้าผมวิ่งมาก็ถามที่กวาด เขาก็ชี้เลยหน้าสวนเบญจสิริก็ไปก็จริงท่วมอยู่
ครับ
ก็ไปดำเนินการเลยสุขุมวิทนะ
ครับครับ
ครับ ซอยสุขุมวิท21ปากซอยท่วมมีน้ำขัง เอ้ย21 25 25 25นะสุขุมวิท25คือถ้าลงไปเดินมันเห็นอยู่แล้วล่ะหลังฝนตกอ่ะ
ครับ
เอานาทีทองเลยไหมครับ
นะท่านผอ.ฟ้า ตกลงตอนนี้สวนที่ปรับปรุงแล้วมีอะไรบ้างไฟที่ไหนบ้างนะ
มีไฟที่สวนรถไฟนะคะปรับปรุงเสร็จแล้วค่ะตอนนี้สว่างไสวปลอดภัยแล้วก็มีสวนจตุจักรค่ะก็ปรับปรุงเสร็จแล้วเหมือนกันค่ะ
ไฟนะ
ค่ะไฟ
ห้องน้ำคนก็บ่นสวนหลวงร9
ค่ะ
ถามยังเช็คหน่อยดิ
ค่ะเดี๋ยวไปเช็คให้
สวนร9เนี่ยต้องดูให้ดีว่าเราเก็บค่าเข้าห้องน้ำด้วย
ค่ะ
ถูกไหมท่าน ห้องน้ำมันเบสิกเลยอ่ะผอ.ฟ้าต้องดูให้ดี หัวหน้าเขาจะเกษียณเนี่ย
ใช่ค่ะเอาไปที่เชิญค่ะ
หัวหน้านักวิ่งอ่ะ อันนี้ก็ศาลาแปดเหลี่ยม
เนี่ยครับ
เอ้ยเรารื้อกี่อันอันนี้รื้อด้วยเหรอ
แปดเหลี่ยมนี่ประมูลรื้อเสร็จแล้ว
เฮ้ยอันไหนคือแปดเหลี่ยมวะ
อันนี้
แล้วอันนู้นเสร็จยัง
ที่ลมพักดีกำลังจะเสร็จใน2 เดือน
แล้วแปดเหลี่ยมรื้อทำอะไร
บริษัทบุญรอดเนี่ยเขาจะทำให้
ทำไม
เลยครับ ที่ลมพักดี
มีศาลาพิรวดีศาลาแปดเหลี่ยม
ครับ
โอ้วันนี้ก็ชื้นดีนะ ตัวเหนียวเหนียวเลย ท่านผอ.ท่านรองไปไหน ทำไมอ่ะ
เวลาไป overlay เรื่อยๆไม่ขุดออกเดี๋ยวตกเยอะ
เอาดักขึ้นเหรอ ต้องใสดิ
มันต้องใส่ก่อนเดี๋ยวดู บางทีเราลืมไป overlay เรื่อยๆ overlay เรื่อยๆ
ใส่ก่อน
ถ้าถนนธรรมดาไม่เป็นไรเดี๋ยวมาดูตัวสะพานมารับน้ำหนัก
อันนี้ก็คือศาลาภิรมย์ภักดีกับศาลาแปดเหลี่ยมแปดเหลี่ยมหรือซ่อมศาลาภิรมย์ภักดีก็ซ่อมอยู่เหมือนกัน
แปดเหลี่ยมที่เหลือแต่ฐานเนี่ยนะครับ
ใช่ อันนี้ก็เสร็จแล้วก็จะสวยเลยแล้วก็เป็นที่เราทำดนตรีในสวนได้เนาะ ก็น่าจะเหมาะกับ Winter Festival ปีนี้ ไอ้ที่เรือเวอร์ชันใหม่ไหมเนี่ย หรืออ๋อมีเรือเป็ดเรือเป็ดเหลือง
เรือเป็ดเวอร์ชันใหม่
กว้างขึ้นเนาะ
ครับ ผมก็เอาไปซ่อมบางลำ เขาทุ่นมาใส่ใหม่
ดีขึ้นไหมทุ่น
ทุ่นใหญ่กว่าเดิม
และที่สวนไอ้เบญจกิติฝั่งนู้นเอาเมื่อไหร่อ่ะ รอฟ้าไอ้เรือเป็ดเบญจกิติอ่ะบึงยาสูบอ่ะเมื่อไหร่
ก็จริงๆแล้วท่าเรือกับทุกอย่างก็พร้อมแล้วนะคะ
รออะไร
ก็รู้สึกว่าจะรอให้มีรอเจ้าหน้าที่ที่จะมาดูแลค่ะ น่าจะเร็วๆนี้ค่ะ
โอเคอันนั้นก็น่าสนุกนะ แล้วบึงยาสูบแล้วก็จะมีเรือเป็ด แต่ไม่มีคายักใช่ไหม
ไม่มี
เรือเป็ดครับเรือเป็ด กาบ
มันเป็ดหรือมันหงส์เนี่ย
มีสองอย่างครับ เป็ดสีเหลืองครับ
อ๋อเป็ดเหลือง
มีที่ทำห้องน้ำ
เฮ้ยวันนี้มีเรือว่างเลย
เขาบอก
นี่ก็ซ่อมมันนี่ไปเยอะนะ อันนี้สวยนะเรามีดนตรีในสวนตรงนี้เยอะเหมือนกันเนาะ
ศาลาภิรมย์ภักดีใช่ไหม
เฮ้ยไล่เรือนะไปทำไมอ่ะ
เป็นเรือกู้ภัยครับ
มีกู้ภัยเหรอ มีเหตุอันตรายไหม
ไม่มีครับ แต่อยู่ที่ทุกคน
เรือเป็ดกาบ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 
นี่แอโรบิกเหรอเนี่ย เป็นครูแอโรบิกฮะ สวัสดีจ้า อ๋อที่ทำท่าใหม่เหรอ
ทำท่าใหม่ท่าเก่า
แข็งแรงขึ้นเหรอ
ใหญ่กว่าเดิม
โอ้ก็ยังมีคิวอยู่นะมีคิวไหม
สีขาวเนี่ยแหละครับที่เปลี่ยนชุดใหม่
นี่เปลี่ยนนี้
สีส้ม
อ๋อทุ่นสีส้ม
มันดูยังไงทุ่นสีขาวเนี่ยท่านแอดมินนะ แอดมินรู้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้เรือที่ใช้ไม่ได้เหรอ เสียไงอ่ะเรือรั่วเหรอ อ๋อ นี่คณะอะไรเนี่ย ปีไหนละ
ปีสามครับ
ลงยังเรือ
ยังเลยครับ
อะไรเรือแน่นเหรอ
เต็มครับ
อ๋อ พายดิเรือพายนี่เหรอไม่ก็เลิกเลยเหรอเรือพาย เรือพายไม่มีแล้ว
พอดีว่าเรือพายไปอยู่ที่เบญจ
อ้าวเปิดยังไม่จ้ะ
หัวหน้าเพราะว่า มันมีว่างบของ ไม่ได้
บอกเขาไปยัง
ก็เนี่ยหัวหน้าเขาบอกว่าอีก2-3 เดือนเราพรุ่งนี้จะว่างแล้ว
ไปดูให้
คนใช้เยอะนะครับเยอะไอเรือเป็ดเรืออะไรเนี่ย
กี่คนเนี่ย
มันจะมีเขามีสถิติอยู่เป็นร้อยไปเช็คดูไปถ่ายตรงนั้นก็ได้คุณหมอ
อืม
ทำไมงบไม่ได้เข้าเหรอ
จริงเหรอ
นอนอ่ะ
เด็กหรือผู้ใหญ่ครับใช้เยอะเนี่ย
ไม่มีทั้งนั้นแหละ
เราตกงานนะลูก เรียบร้อยดีนะโอเค อ้าวอาสาจะตกงานแล้ว
ใช่ค่ะ
งบยื่นไม่ทันแปลกเลย เดี๋ยวไปดูให้นะสวัสดีจ้า โอเคนั้นก็เรียบร้อยดีนะเต็มที่มีอย่างอื่นอีกไหมลูก มีอะไรบ้าง เยอะ
นึกถึงเมี่ยงคำ
ฮะ
สมัยเด็กๆป่าสมัยเด็กๆสมัยเด็กมาสวนลุมมาท่านผู้ว่าต้องทานเมี่ยงคำกัน
เรื่องคำอะไร จริงเหรอ
ปูเสือสมัยเด็กๆก็เคยมาสวนลุม
ไม่เห็นเคยกินเลยไม่ทำเคยกินไหมแอดมิน
ไม่เคยครับ เกิดไม่ทัน
ให้หมอฟ้าลุยนะ
ค่ะ
มีอะไรอ่ะติดค้างอีกไหมตอนนี้
ที่นี่ก็หลักๆก็แค่นี้
โอเคเอาให้ดีนะก็ทุกสวนนะที่ให้สอบให้สำรวจไปให้ปรับปรุงอ่ะคือการลงทุนสวนมันลงทุนที่ลงทุนน้อยแต่ได้ผลเยอะไง ว่ามันทำให้สุขภาพคนดีขึ้นมีที่พักผ่อนหย่อนใจ ก็ต้องลงรายละเอียดหน่อยอย่างเรื่องล็อกเกอร์เนี่ยก็ให้คนเขาด่า ปีๆเลยมา แต่ไม่เป็นไรฮะก็ลงมาแก้ปัญหาพอดีเมื่อเช้ารู้แล้วก็รีบลงมาดูปัญหาก่อนนะท่านหัวหน้าก็ฝากหน่อยนะ เปิดไปก่อนเพราะว่าให้เขาเปรียบปรับตัวนิดนึงนะ แล้วก็อย่างที่บอกเอาป้ายขึ้นหน่อย โอเค
ติดป้ายแล้วครับ
ติดป้ายแล้วเหรอ
ติดแล้ว
รวดเร็วดีเว้ย โอเค ไปถ้ามีอะไรแล้วผอ.ฝากด้วยนะครับเรื่องไฟแสงสว่าง
ครับผม ครับ
งานเร่งทุกอย่างนะ ส่วนไอ้ปูข้างหน้าถ้าปูได้ก่อนก็ดี ไอ้ตรงลานบันเทิงอาคารบันเทิงอ่ะ
ครับ
ทำรื้อข้างหน้าก่อนให้มันเสร็จพร้อมกัน
ครับ
แล้วมันจะไปรวมงานใหญ่
แล้วก็จะมีการปรับอีกทางเท้าอยู่พระรามสี่ด้วยครับ
ทางเท้ารอบสวนลุม
รอบสวน
กลับเลยนะทำเลยโอเค
ครับครับครับ
ทางเท้ารอบกทมด้วย ลุย
ครับใช่ครับ
วิทยุมียัง
วิทยุเดี๋ยวเราทำเอง
วิทยุ
มันเป็นของการไฟฟ้าแต่เดี๋ยวเราทำเองแล้วเราคิดงบจบเก็บเงินปลายทางท่านนี่ได้ตัว
ทำไปก่อนเลย ราชดำริ
มีแล้วครับ
รับจ้างแล้วครับ
นะลุยเลยเอกมัยอ่ะ
ทำไมได้ตัว
มีแล้วครับ
ลุยเลยดิเปิดเมื่อไหร่ไปดูหน่อยเอกมัยอ่ะ
ก็เซ็นสัญญาแล้ว
เราได้ตัวผู้รับจ้างแล้วครับ
ก็
ให้เปิดงานเลยเอกมัยใช่ไหม
น่าจะประมาณ
เอกมัย
วิทยุ
ทองหล่อ
ราชดำริทองหล่อด้วยเหรอ
ทองหล่อด้วย
เอาเท่าที่จำเป็นนะ
ครับ
แล้วตรงไหนอีกสุขุมวิทเลยไปหน่อยมีไหม
อย่าง สุขุมวิทรอออกแบบทีเดียวทั้งเส้น
แล้วถนนอะไรวะตรงแถวเจริญนครอ่ะ ถนนที่แยกอ่ะ
อิสรภาพแถวด้าน
คลองสาม
เออเห็นภาพได้ไหม
ในครับ
ได้ก็ได้
อิสรภาพได้ครับ
สภาพที่รอบ ตีสถานีรถไฟฟ้าที่ท่านผู้ว่าบอก
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ที่เชื่อมกับวังหลังอะไรนี้
เออ
มันก็ทำเลย
นะ
800 เมตรนะ นกแต่น่าจะใส่อยู่นะ
เอาลุยเลยครับฟุตบาททางเดินเท้าแล้วก็คอนแวน covered walkway ได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวให้ไปออกแบบดูครับน่าจะได้
เดี๋ยวออกเพราะเขาเคลียร์เสร็จแล้วคอนแวนฝั่งหนึ่งอ่ะ
ฝั่งหนึ่งได้
โอเคงั้นไปก่อนพวกเรา
จับมือก่อนไหมครับ
จับมือทำไม
ตั้งหลายเส้นเมื่อกี้รับปากแล้ว
เบื่อแล้วจับมือไม่เสร็จสักทีแต่เจ้าเนี่ยอุโมงค์ท่าพระเนี่ย
ก็เรียบร้อยดีฮะตอนนี้
ไม่แล้วจบยัง
ยังฮะยังเก็บงานทางเขา
อย่างนี้ก็โดนปรับมาเลย
ปล่อยเขาแซวกันไปแพ็คทักทายหน่อยดิ
ปรับตอนนี้ปรับอยู่ครับแต่ว่าเขาทำเรื่องขอแจ้งไปทางกรมบัญชีกลางว่าเขาจะขอต่อได้อย่างนี้
นะ อ๋อ
โอเค
ไปลุงมีอะไรไหมเรียบร้อยนะ
โอเค
ไม่มีครับ
โอเควันนี้ฝนยังไม่น่าตกนะ
จะเหนียวตัวมาก
ถ้าตกก็ตกไม่เยอะ
อย่าไปพูดดิ โอเคครับพวกเราไปก่อนนะ สวัสดีนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เสร็จสิ้น